กาลละครั้งหนึ่ง มีพ่อค้าเดินทางไกลกับเจ้าหมาแสนรู้คู่ใจ วันหนึ่งพ่อค้าเหนื่อยล้ามาก เผลอหลับไปใต้ต้นไม้ กลุ่มโจรผ่านมาเห็นเข้า ก็หมายจะเข้ามาปล้น เจ้าหมาเห็นดังนั้น เห่าเสียงดังลั่น โฮ่งโฮ่งใครจะมาทำร้ายเจ้านายของข้า โจรตกใจเสียงเห่า รีบวิ่งหนีไป พ่อค้าตื่นขึ้นมา เห็นเจ้าหมานั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ก็รู้ว่าเจ้าหมาช่วยชีวิตตนไว้ พ่อค้ารู้สึกซาบซึ้งใจมาก กอดเจ้าหมาแน่น ขอบใจนะเพื่อนรัก เจ้าเป็นหมาที่ซื่อสัตย์ที่สุดเลย จากนั้นพ่อค้าก็ดูแลเจ้าหมาเป็นอย่างดี ตอบแทนความจงรักภักดีของมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์และความจงรักภักดี เป็นคุณธรรมที่ควรมี และควรรักษาเพื่อนแท้ไว้ให้ดีนะจ๊ะ